สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วีดีใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะที่ได้ออกมาแบ่งปัน เราจะทำคอร์สสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าสิ่งที่หลายๆคนปรารถนาคือ บุคคลที่ไม่มีโรค คือลาภอันประเสริฐ วันฉะนั้นเราจะมาสร้างและทำโปรแกรม ในการสร้างสุขภาพดีด้วยกัน ซึ่งพี่วีเรียกมันว่า วิธีแก้ วิธีแก้ที่ต้นเหตุ วิธีแก้ที่กรรม วิธีแก้ของจิตใต้สำนึก วิธีแก้เราจะแก้ด้วยการ สร้างและ บอกกับจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราไปหาหมอ เราคือแก้ที่ปลายทางแล้ว มันไม่ใช่แก้ที่ต้นทาง แต่วันนี้พี่วีจะพาคุณไปแก้ที่ต้นเหตุ โดยการที่เราไม่ต้องเดินไปแก้ อดีตที่แล้ว กี่ปีที่แล้ว เราไม่สามารถแก้ได้ แต่เรามาแก้และโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราได้ค่ะ พี่ Chaweewann Rehwinkel ค่ะไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลีย วันนี้เราจะมาทำ โปรแกรมต่อเนื่องของเรา วันนี้เป็นวันที่สองที่จะทำให้ใครเจ็บปวด ใครที่มีอาการเจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน คุณสามารถแก้ได้ โดยการแก้บอกจิตใต้สำนึก ซึ่งเมื่อวานนี้พี่วีได้บอกทุกคนแล้วค่ะว่าให้เราต้องทำอย่างไร ถ้าใครทำแล้ว คุณลอง เขียนคอมเมนต์ให้พี่วีดูนะคะว่าคุณสามารถเป็นยังไง บอกเลยค่ะว่าวิธีนี้พี่วีทำเองค่ะ วิธีนี้คือสิ่งที่พี่วีทำและมันประสบความสำเร็จ และมันจะคล้ายกันมากกับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตา ซึ่งเขาโปรแกรมความมั่งคั่ง ซึ่งพี่วีจะใส่ใน YouTube ให้กับทุกคน คุณดูคลิปของพี่วี และดูคลิปของครูสิตา หนึ่งคลิปไปด้วยกัน ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันเลย และ จะดูว่าของพี่วีเนี่ยจะเน้นไปเรื่องสุขภาพนะคะทุกคน และครูสิตาจะเน้นไปเรื่องการสร้างความมั่งคั่ง มันสามารถใช้ด้วยกันได้ เพราะ มันคือกฎวิทยาศาสตร์ โอเค ใครได้ดูคลิปคลิปนี้ ถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปของเมื่อวาน ให้คุณกลับไปแก้ ให้คุณกลับไปเรียนคลิปเมื่อวานด้วย แล้วก็ทำตามที่พี่วีบอก ก็คือคุณต้องลองฝึกคิด ย้อนกลับไปในอดีต คือคิด คิดถึงเหตุการณ์ตอนที่คุณขอย้อน ย้อนให้คุณหลายคนที่ไม่เข้าไปดูเมื่อวาน คือเหตุของเมื่อวานนี้พี่วีจะทำคลิปบอกว่าถ้าคุณเจ็บปวดตรงไหนของร่างกายให้คุณย้อนกลับไปเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีต้นเหตุของมัน มันมีต้นเหตุแม้นเรารู้หรือไม่รู้หรือเราเพิ่งรู้ แต่เราคิดว่านั่นมันใช่มันต้องใช่จากที่เราเจ็บที่เราปวดที่เรามีความไม่สบาย ความเจ็บปวดหรือสิ่งไม่สบายรักษาไม่หายเนี่ยมันต้องเกิดจากเหตุการณ์นั้นเลยให้เรานึกถึงภาพเหตุการณ์นั้นๆแล้วเราไปขอโทษในเหตุการณ์นั้นซึ่งพี่วีได้ลงคลิป บอกวิธีในคลิปแรกมันจะเหมือนกับวิธีแก้กรรมกรรมก็คือการกระทำกระทำบางสิ่งบางอย่างเมื่อเราทำแล้วเราต้องได้รับผลตอบแทนและผลผลนั้นมันจะตอบมันจะส่งมาหาเราตอนไหนมัน ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสุขภาพของเราถ้านึกถึงว่าเรื่องสุขภาพฉะนั้นคุณต้องไปดูคุณดูคลิปนี้เสร็จแล้วคุณต้องย้อนไปดูคลิปของเมื่อวานนะและคุณจะได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เราจะมาแก้ สุขภาพทำให้สุขภาพเราดีขึ้นก็คือโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราโอเคค่ะวันนี้เมื่อคุณขอบคุณร่างกายของคุณเมื่อวานแล้ว ขอโทษร่างกายของคุณเมื่อวานแล้วขอโทษจุดจุดนั้นของคุณแล้วจุดที่คุณเจ็บจุดจุดที่คุณปวดทั้งวันคุณนึกถึงที่ไรก็ปวดจี๊ดจี๊ดทุกที อย่าลืมนะคะคุณจะต้อง ไม่นึกถึงมันแล้วและไม่ต้องใส่อารมณ์กับมัน ทำตามคลิปของเมื่อวานและพอวันนี้เราจะต้อง ล้างตรงนั้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าการล้างก็คือการใส่โปรแกรมโปรแกรมสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะคนที่เจ็บปวดคนที่ไม่สบายคนที่ป่วยคนที่เขามีอาการทางสุขภาพเราปรารถนาที่จะอยากจะมีสุขภาพดีๆฉะนั้นเราจะต้องรู้จักคำเราจะต้องขอบคุณ สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นเวลาเราไปหาคุณหมอเราก็ขอบคุณคุณหมอที่เขาดูแลสุขภาพเราเราไม่ต้องไปขอบคุณยกมือไหว้หรือยกมือไหว้ก็ขอบคุณได้แต่คุณขอบคุณที่หัวใจขอบคุณที่ความคิดของคุณขอบคุณ คือเขาทำให้เราสุขภาพดีอย่าลืมนะคะเรื่องการทำวิธีแก้นี้อยู่ที่ความเชื่อของคุณคุณเชื่อเยอะคุณลงมือทำเยอะคุณก็จะหายไข้เยอะคุณก็จะมีสุขภาพดีเร็วฉะนั้นการออกมาแบ่งปันนี้จากประสบการณ์ของพี่วีที่ต้องฉีดยาทุกๆเดือน โดยที่ตอนนี้ไม่ต้องฉีดยาแล้วมันมีความสุขเลยอยากจะออกมาบอกทุกคน เพราะ เชื่อว่าใครได้ดูคลิปนี้คุณจะมีสุขภาพดี พี่วีได้คุย กับพี่สาวของพี่วี เมื่อวานพี่วีก็เลยตั้งคอร์สคอร์สนี้ขึ้นมาอ่ะเมื่อคุณ อยากจะล้าง จิตใต้สำนึกของคุณ คุณต้องขอบคุณสุขภาพดีของคุณ ขอบคุณจุดแรกคือจุดที่คุณเจ็บปวด ขอบคุณเยอะๆขอบคุณเยอะๆในด้านดีไม่ต้องนึกถึงว่าเหตุการณ์แบบนั้นไม่ต้องพูดเรื่องเจ็บปวดแต่ขอบคุณสุขภาพของฉันที่ฉัน มีพลังมากมายมีร่างกายที่แข็งแรงมากฉันกระฉับกระเฉงมากฉันเดินเหินไปทางไหนสุขภาพดีมากตอนที่เราพูดเรานึกถึงตอนตัวเองเดินตอนที่เราสุขภาพดีตอนที่เรากระดิกมือกระดิกขาถ้าคุณนอนบางคนนอนเป็นผักแล้วค่ะบางคนนอนแบบกระดิก ไม่สามารถกระดิกตัวได้เขาก็เอาสมองของเขาเนี่ยค่ะโปรแกรมตัวเองบอกว่าฉันสามารถกระดิกมือได้ฉันสามารถเดินได้ฉันสามารถขยับขาได้ฉันสามารถคือขอบคุณมือของฉันที่กระดิกได้ขอบคุณขาของฉันที่เดินได้ขอบคุณร่างกายของฉันสุขภาพแข็งแรงเหลือเกินขอบคุณทุกส่วนของฉันดีมากๆฉันหุ่นดีมากฉันสวยมากๆฉันยอดเยี่ยมมากๆเลยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นในตัวของคุณไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าตอนนี้ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดีคุณใส่ลงไปเลยค่ะไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนของคุณเพราะ มันเป็นเรื่องที่คนเราถ้าคุณไม่อยาก เจ็บปวด ไม่อยากที่จะป่วยคุณจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เพื่อช่วยในภายในของเราฉะนั้นบอกเลยค่ะวันนี้พี่วีไปหาเพื่อนคนออสซี่เขาถามว่าทำไมเธอถึงอยากผอมทำไมเธอถึงอยากลดหุ่นพี่วีบอกว่าฉันอยากมีสุขภาพดีฉันอยากอยู่ในรูปร่างแบบนี้ตอนฉันอายุแปดสิบปีคุณเคยคิดแบบนี้ไหม คุณอยากมีสุขภาพแบบนี้แบบที่คุณเป็นหรือแบบที่ตอนคุณฟิตมากๆตอนที่มีสุขภาพดีมากๆคุณอยากมีสุขภาพดี จักรวาล confirm เห็นไหม และพอคุณฝึกตัวเองคุณบอกคุณโปรแกรมตัวเองแล้ววิธีที่สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งนี้ค่ะซึ่ง พี วี เอง เคย พูดเรื่องน้ำในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย คุณวันหนึ่งกินน้ำเยอะขนาดไหน คุณต้องกินน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวันถามว่าทำไมจะกินได้เหรอ คุณ จะต้องรักตัวเองถ้าหากคุณรักตัวเองหากคุณอยากมีสุขภาพดีคุณต้องกินน้ำ ค่อยๆจิบก็ได้ค่ะ กินน้ำตอนตื่นขึ้นมายังไม่ต้องทำอะไรกินน้ำไปก่อนแต่เทคนิคการกินน้ำมันไม่ใช่แค่ยกเทน้ำหรือตักน้ำมาแล้วก็กินมันมีมากกว่านั้นก็คือคุณต้องโปรแกรมกับน้ำทำอย่างนี้ค่ะ โปรแกรมกับน้ำเวลาคุณโปรแกรมกับน้ำคุณพูดในสิ่งที่คุณอยากได้ ขอบคุณสุขภาพดีของฉันนะหรือแม้แต่เรื่องการงานการเงินเรื่องลูกหลานเอาเรื่องตัวเองก่อนก็ได้เรื่องการเงินขอบคุณการเงินของฉันแต่วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องสุขภาพดีขอบคุณสุขภาพดีของฉันนะ ที่ขยับตัวไปทางไหนฉันสวยเหลือเกินขอบคุณสุขภาพดีของฉันที่ร่างกายฉันขยับเขยื้อนเดินเร็วมากๆขอบคุณร่างกายของฉันที่มีลมหายใจสดชื่นจังเลยทุกการ พูดทุกการลงมือทำของฉันมันคล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินขอบคุณนะคุณพูดเวลาคุณพูด เวลามือคุณจับสัมผัสคุณจะมองเห็นน้ำมันกระเพื่อมมันมีพลังงาน ซึ่งด็อกเตอร์คนญี่ปุ่นเขาเคยพิสูจน์เรื่องน้ำไม่ว่าจะเอาน้ำจากที่สถานที่ต่างๆหรือ เอาน้ำไปตั้งไว้ในห้อง เด็กเอาน้ำไปตั้งไว้ในห้องที่เขาสวดมนต์เอาน้ำไปตั้งไว้ในห้องที่เขาเล่นวงดนตรี หรือในห้องที่เขาด่ากัน น้ำตัวนี้ค่ะ เอาไปส่องดูในกล้องจุลทรรศน์ ประกายของน้ำจะแตกต่างกันคุณไปดูคลิปการทดสอบน้ำอยู่ใน YouTube หรือใน Google คุณลองลองพิมพ์แล้วก็เข้าไปดู น้ำในร่างกายของเรา เมื่อเราพูดสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น เราดื่ม นึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนึกถึงสุขภาพดีดื่มน้ำบ่อยๆโอเค เมื่อเรากินน้ำเข้าไปเยอะๆมันจะเป็นเหมือนในร่างกายของเราความที่มันมีการอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเจ็บปวดที่เราเคยเป็นอยู่ มันจะเหมือนกับการล้างเรากินปุ๊บ แน่นอนค่ะเราต้องเข้าห้องน้ำแต่ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มหรือก่อนจะนอนเนี่ยเราไม่ต้องดื่มแล้ว เพราะเราจะไม่ไม่ต้องที่จะลุกมาเข้าห้องน้ำแต่ระหว่างวันค่ะ สองแก้ว สองแก้วสองแก้วทีละนิดหรือขยันดื่มน้ำ เพราะ เราจะเวลาเราดื่มน้ำไอ้มันมีร่างกายที่ไม่ว่าจะเป็นพวก ความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่เวลาเรากินน้ำเยอะๆเราเข้าห้องน้ำมันจะล้างออกไปด้วยมันจะล้างกลิ่นพวกนี้ค่ะทั้ง ทั้งสิ่งไม่ดีในร่างกายของเรามันจะออกไปทางอุจจาระ ออกไปทางเยี่ยวออกไปทางทุกอย่างที่เราไม่ว่าจะเป็นทางเหงื่อคือการขับเหงื่อออกเยอะๆสิ่งเหล่านี้และผิวของคุณ มันจะใส หน้าตาของคุณจะดี สุขภาพคุณจะดี เมื่อเราโปรแกรมตัวเอง เมื่อเราดื่มน้ำ และเรามีอารมณ์ดี โรคภัยไข้เจ็บของเราที่มันมีอยู่ มันก็จะค่อยล้างออก ล้างออก อันนี้เป็นสิ่งที่พี่วีเองทำและเอาความรู้ของครูบาอาจารย์ คุณหมอที่พี่วีติดตามมา เอามาใส่รวมกัน มันเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อเสียเลย หากคุณอยากจะมีสุขภาพดี น้ำล้างออกมาร่างกาย เมื่อเราโปรแกรมตื่นขึ้นมา คุณโปรแกรมตัวเองตอนก่อนนอนและตอนเช้า หรือทุกเวลาที่คุณโปรแกรมตัวเอง ทุกครั้งคุณดื่มน้ำ ไม่จำเป็นคุณจะต้องมาจับแล้วก็โปรแกรมตัวเองตลอดเวลา คือในการทำสมาธิของพี่วีนะ คือเวลาเรา เวลาเรา จะกินอาหารหรือขอบคุณอะไรเนี่ย เราจะโปรยละอองมหัศจรรย์ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะมีละอองมหัศจรรย์ คือพลังงานเราพูดเองค่ะ ไม่มี ไม่มี คนอื่นเขาไม่เรียนรู้ เขาไม่รู้หรอก แต่เราพูดเองและเราเข้าใจว่าเมื่อเราพูดละอองมหัศจรรย์มันจะกระจาย มันจะเป็นเหมือนคลื่นน้ำ อยู่ข้างใน สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการจินตนาการ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราจงใจสร้างมันขึ้นมา ฉะนั้นจิตใต้สำนึกของเราเขาเชื่อเราคนเดียวค่ะ ใครจะมาว่าอะไร เขาไม่เชื่อ ถ้าเราไม่บอกเขาว่าใช่ เออจริงด้วย กูไม่เอา กูเจ็บ กูปวด อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง จิตใต้สำนึกของเรา เขาจะฟังเราคนเดียว ฉะนั้นไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าเกิดคุณอยากจะมีสุขภาพดี ให้คุณโปรแกรมตัวเองเยอะๆ พูดในสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าอาการของคุณที่มันเคยเป็นอยู่ มันเจ็บ มันเกิด มันกำเริบขึ้น ก็ให้ลูบเขา และก็บอกกับตัวเองว่า ฉันมีสุขภาพดี ฉันหายแล้ว ฉันแข็งแรงมาก ฉันยอดเยี่ยมมากเลย สุขภาพของฉัน ไม่ว่าอาการเหล่านั้นมันจะเป็นอยู่จุดจุดไหน ให้คุณจับ ลูบ จากมือสัมผัสของคุณนี่แหละค่ะ และคุณก็บอกว่าสุขภาพดี ฉันแข็งแรง ฉันหายแล้ว ฉันดู ฉันเก่งมาก ฉันยอดเยี่ยมมาก เหมือนพี่วีที่กอดร่างกายตัวเอง ว่าสุขภาพฉัน ฉันมีเลือด ฉันมี ดี เอ็น เอ ที่แข็งแรงมากๆ ดี เอ็น เอ ของฉันเป็น ดี เอ็น เอ ที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันแข็งแรงมากๆ คือเราพูด เราอยากได้อะไรเราก็พูดไป เพราะมันจะส่งผลให้กับตัวของคุณเอง และดื่มน้ำมันก็ทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงเอง นั่นแหละค่ะ โปรแกรมตัวเองอย่างมีความสุข ระหว่างวัน พูดเห็นอะไรก็ขอบคุณ ขอบคุณต้นไม้ ขอบคุณบ้าน ขอบคุณรถ ขอบคุณสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นึกได้ที่ไร นึกได้อย่างไร นึกได้ทีไร ขอบคุณ มีสติ เมื่อไหร่ ขอบคุณ และสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่ว่าจะมีสุขภาพดีแล้ว ความสุขของคุณจะมา เมื่อความสุขกับสุขภาพของคุณมา ลูกหลาน หรือครอบครัว เขาก็จะมีความรักคุณ มีความสุข คุณยิ้ม คุณมีความสุข คนที่เขาเห็นหน้าคุณ เขาก็จะรัก ความรักความสัมพันธ์จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นพิสูจน์กับตัวพี่วีเอง ยังไม่ไปถึงเรื่องการงานการเงินมันจะเข้ามา เพราะตอนนี้เรากำลังโปรแกรมอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ฉะนั้นวันนี้ให้คุณหมั่นโปรแกรมตัวเองเยอะๆ และดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน และที่สำคัญ ให้คุณคิดดี คิดบวก และรู้สึกดี สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พี่วีทำ และออกมาแบ่งปันค่ะ หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ เข้าไปดูคลิปของครูสิตาด้วย เพราะคลิปของครูสิตา พี่วีจะติดลิงก์ไว้ที่ YouTube ของพี่วี ใครที่ดูกับพี่วีใน YouTube นะ คุณเข้าไปเรียนหนึ่งวะ หนึ่งคลิปวันละหนึ่งคลิป ของพี่วีหนึ่งคลิป ของครูสิตาหนึ่งคลิป เรียนสลับกัน เราจะได้มีทั้งสุขภาพดีและก็มีความมั่งคั่ง และมันมั่งคั่งทุกอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ฟังแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ รู้สึกแต่สิ่งดีๆ มองหาหรือทำอะไรแต่สิ่งดีๆ มีความสุข นั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านั้นค่ะ เขาจะทยอยจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นค่ะ เขาจะส่งมาให้เราเอง คุณไม่ต้องกังวลว่ามันมาเมื่อไหร่ เราอย่างน้อยก็คือความสุข อย่างน้อยก็คือสุขภาพดี และสิ่งเหล่านั้นมันมองเห็นทันตาเลย ความสุขสุขภาพดีทำให้เรามองเห็นทันที ถ้าคุณเชื่อและคุณลงมือทำ ทำอย่างนี้ต่อเนื่องค่ะ วันที่หนึ่งเอามาทำด้วยการขอบคุณร่างกายตัวเองเป็นยาวิเศษ คือเขาทำงานให้กับเรามาตั้งแต่เด็กจนโต เราไม่เคยขอบคุณเขาเลย ทีนี้เรามารู้เรื่องการโปรแกรมจิต มารู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ให้คุณฝึกตัวเอง วันนี้มาแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ